โอเค เราคุยเรื่องของฐานสามเหลี่ยมการวางแผนการเงินไปครบทุกมุมทุกด้านแล้วเนาะ วันนี้เรามาดูกันว่า เฮ้ย บางคนอาจสงสัยอย่างที่ตุ๋ยบอกที่ผ่านมาเนี่ย เป็นขั้นตอน 1 2 3 4 ที่เราควรจะวาง ถ้าเราไปวาง 3 2 1 ล้มเหลว เราไปวาง 4 2 1 3 ได้ไหมอ่ะไม่รู้สิ แต่วันนี้ค่ะตุ๋ยเรียงไว้ให้แล้ว 1 2 3 4 ควรเริ่มต้นตรงไหนก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตเรา แล้วก็ให้เรามีความมั่นคง ทีนี้เรามาลองดูกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วการวางแผนการเงินไม่ใช่ว่าคุณจะรู้ว่า 1 2 3 4 คืออะไร แต่คุณต้องรู้แม้กระทั่งตัวเลขอะของเราคือเท่าไหร่ ถูกไหมเพราะวันนี้ค่ะตัวเลขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านไหนก็แล้วแต่จะเป็นมุมด้านเรื่องของการเก็บเงินในยามฉุกเฉินต้องเป็นเท่าไหร่ แต่ละคนมีค่าใช้จ่ายจำเป็นไม่เหมือนกัน บางคนมีค่าใช้จ่ายต่อเดือน 100,000 บางคนมี 20,000 คุณก็ต้องอยู่ในรูปแบบของคุณเองสองค่ะในเรื่องของค่าการประกันชีวิต หลายคนใช้ชีวิตต่างกันเหมือนกัน บางคนอยู่ต่างจังหวัด อาจจะมีค่ารักษาของโรงพยาบาลถูกกว่า บางคนอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลที่สูงกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของค่าชดเชยในการประกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าชดเชยเนาะแต่ละคนก็มีค่าการชดเชยที่จำเป็นอะต่างกัน ตลอดจนการออมเงินเหมือนกันค่ะ วันนี้คุณต้องการรถคุณก็ไลฟ์สไตล์ต่างกัน บางคนก็บอกเฮ้ยฉันขอแค่โตโยต้าก็พอ เพื่อฉันจะมีเงินเหลือไปใช้ชีวิตอย่างอื่น แต่บางคนบอกเฮ้ยไม่ได้ ฉันชอบความหรูหรา ฉันชอบความปลอดภัย safety สำหรับฉัน ฉันต้องการ BM Benz ก็อีกรูปแบบหนึ่ง แม้กระทั่งค่าการเกษียณอายุเงินก้อนที่จะไปเงินเกษียณอายุเนี่ยควรเป็นเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนกันค่ะ ตลอดจนการลงทุนและเรื่องของภาษี เพราะนั้นวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมไหนรูปแบบใดเนี่ยไลฟ์สไตล์แต่ละคนต่างกัน ตัวเลขก็ย่อมต่างกันเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อว่ามันจะต้องเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็แต่ละตัวควรจะคำนวณแบบไหน ซึ่งแต่ละคนนะคะก็สามารถดูแล คือวันนี้ค่ะไม่ได้บอกว่าทุกคนจำเป็นต้องทำอะไรแล้วซื้ออะไร เราเพียงแค่รู้และเข้าใจกับมันวางแผนการเงินในชีวิตเรา เพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อความสบายใจของเรา วันนี้ค่ะเราหนีคำว่าเงินไม่ออก เราหนีการใช้ชีวิตไม่ได้ เราคงต้องมีชีวิตเหมือนคนปกติเกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏจักรของพวกเราหลาย ๆ คน เพราะนั้นแน่นอนค่ะ เรื่องของเงินถ้าเราวางแผนมันดีเนี่ยอนาคตคุณสบายใจแน่นอน แล้วคุณก็จะมีชีวิตการใช้ชีวิตแบบสบายใจ ตลอดจนมันที่เราแก่ชราแล้ว คนเราไม่อายุสั้นกับอายุยาวมีสองอย่างเนาะอายุสั้นก็เป็นความน่ากลัวอีกรูปแบบหนึ่งอายุยาว ก็เป็นความน่ากลัวอีกรูปแบบหนึ่งแต่วันนี้ถ้าเรารู้จักวางแผนการเงินแล้วเดินทางกับมันให้ถูกอะค่ะด้วยชีวิตกับการที่เก็บเงินออมแบบพอดีตุ๋ยเน้นคำว่าพอดีนะ อย่าใช้คำว่าเกินตัวและ over action สำหรับชีวิตเรา หรือน้อยเกินไปก็ไม่ได้ วันนี้ค่ะถ้าเรารู้ตัวเลขของเราเองอะแล้วเราแค่รู้เป้าว่าเรามีเท่าไหร่แล้วเราเริ่มต้น แล้วค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปกับมันจนกระทั่งถึงจุดที่เหมาะสม อันนี้ค่ะคือการวางแผนการเงินที่ดีแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดจนเมื่อบรรลุเป้าหมายตัวคุณเองแล้วแน่นอนหลังจากเป้าหมายที่คุณผ่านไปแล้วเนี่ย ชีวิตคุณจะใช้อะไรก็ได้คุณจะมีความสุขกับมัน แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยอ่ะ คุณใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ แน่นอนความน่ากลัวเมื่อถึงจุดเนี้ย ใครจะช่วยเหลือคุณนอกจากตัวเรา วันนี้ค่ะเราแค่เพียงแค่รู้ เราแค่รู้จะใช้คำนี้เนาะก็แค่รู้ก็แค่ฟังก็แค่เปิดใจ ไม่ได้เสียหายอะไรคุณไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆคุณไม่ได้เสียหายเวลาตรงไหน แต่สิ่งที่คุณได้คือชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณมันจะมั่นคงและมั่งคั่งไปพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามตุ๋ยศศิมาค่ะ